จะไป ทำบุญถวายสังฆทาน ปล่อยเต่าปล่อยปลาไหล มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์แม่หน่องมากับสีแดงสดใส สีแห่งความโชคลาภมื้อนี้ ลุ้นโชคดีสี่โมงเย็นทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆทุกคนจ้า
มีมีเด็กเด็ดบ่แม่มีเด็กเด็ดบ่
เลขเด็ดแม่หน่องเหรอ
เนี่ย
แม่หน่องบ่บอก
<laughs> ล่าหลุดล่าหลุด
รอลุ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าโชคดีจะมาบอก เอฟ ซี จ้า ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆ จ้า เอฟ ซี สู้ๆนะคะสี่โมงเย็นขอให้ทุกคนรับทรัพย์ก้อนโตจ้า บ๊ายบาย
แม่ ป้าตะกร้าไปใส่น้องมือนี่
เอาอัน ของอยู่ของกินมาให้ลูกชายเอามาให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับมาให้แม่นก
โอ้ได้อยู่บ่ล่ะ ก็ปิดบ้าน
จังมาเดี๋ยว ไอ้เบิ่งก่อนว่าเพิ่นอยู่วะเนาะ เอฟ ซี เนาะ
อ่า
เดี๋ยวนะ ได้แนวอยู่แนวกินมาฝากมาตอน
เฮ้ย มันทักกันหลายเนาะ
หักกันหลายตัวแม่สองแม่ต้องดูแลกันตัว
<laughs> แต่ละเล่า
มีอย่างแสบก็อยากให้เพิ่นได้กินเนาะพี่น้อง อันนี้ลูกชายมาก
เด้มาแล้ว
อันนี้ลูกชายมากนะเนี่ย
เออ
ของที่ลูกชายชอบ
ได้อย่างมาตอบเพื่อนได้ไหม
อันอันนี้นี่ลูกชายแม่หน่องมากเด้อเนี่ย นี่ ลูกชายแม่หน่องชอบนี่
เออ
ของมากของลูกชายเด้อ
อันนี้อันนี้ก็เป็นของยังเกาะของไอ้ ขายเองเลยเนาะแม่
เฮ็ดอัน
อ่าสวัสดี
เฮ็ดเอง
กล้วยอยู่สวน
ค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
เอายังไม่อีก
เอาแนวมาให้ลูกชายจ้านี่ ลูกชายเป็นมากินนี่
โอ้แต่ว่ามีพยายบีก็คือแม่ยายนกก็สิบ่ได้กินน้ำ
อ้า
<laughs>
กันบ่มีพอกันบ่มีลูกชายแม่ยายนกไม่ได้กินได้จ้า
ไม่ได้กินน้ำเปล่าดอก
ไม่ได้กินน้ำเขาดอกจ้า
ไล่ไป
ลาบ
น้อง
เป็ด
อืม แม่จะไปเล่นว่าจะเข้าข้างในบ่
เอาก็จะเอาให้แม่นกนี่แหละ
เออเพราะว่า ซุ่มกันที่เราเราอันมากกันแล้ว อันถ้า ถ้าอยู่ต่อไปก็สิบ่ได้กินเนาะ
เออ
ดอกมีพร้อม
เอาลาบเป็ด
อ่า มักมี่มักมี่
ลาบเป็ด
มักมี่
เรามีด้วยนี่บ่ค่อยงามเดี๋ยวด้วยหลังเดี๋ยวมาฝากอีก แต่ว่าห้าเทือแบบ
มัดก่อนใส่ตู้เย็นให้มันกินหอม
อืม
ให้มันกินหอม
ตะกร้าอันเก่าหนูยังไม่ได้คืนเลย
นี่มีข้าวเหนียว
บอกว่าหนูจะเอาตะกร้าอันเก่าคืนนั่น
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดนะจ๊ะที่รักดูสิ
บักยอดบักกอกเก็บมาใหม่ๆเลยได้นั่น
โอ้ยบัง
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดแต่แต่พอดีบิ๊กลงมาไม่กินเลยอาบน้ำเขาอาบน้ำเท้ายังไม่ตื่นนะ
ทอดปลาหมึกตำบักหุ่งบ่ได้ตำมาให้
อันนี้พักไอ
หาเก็บอยู่ต้นเลยดอกคากับไอ้
พักอย่างนี้
ดอกคา กับดอกแอนี้
มากอก
ใบบักกอก
มากอก
ใบมะกอก
ยอดกอก
เออเนี่ยมากอก
เออเยี่ยมมะกอก
กับดอกคา
แล้วก็กล้วยฉาบนะคะ
กล้วย
ไม่ทราบ
ใครอยากได้ก็สั่งแม่หน่องได้นะคะแต่ต้องรอนะคะแต่ต้องรอค่ะ
ฉาบ ไม่มีขายค่ะไม่มีขายค่ะให้แต่ลูกชายกิน
ทักไปไป แม่หน่องขอนแก่นได้เลยค่ะใครอยากได้
ไม่ได้อันนี้ได้เฉพาะลูกชายมันบ่มี
กล้วยฉาบ
ต้องจองขามจองขามปีอะเนี่ย
อันนี้อันนี้คือเอาไม้ลูกชาย
ไปเข้ามาทางไหนมา
มันเป็นอย่างเดียวแม่ถือ
เอา
กดเร็วมาได้
ไปบ้านเจ้าบ่ไหมฮะ
แสดงว่าพ่อเป็นบ้านเจ้าของเด้อนี่
โอ้โหสอนได้เลยเหรอ
แสดงว่าแม่ผู้ใหญ่บ้านโตปลอม
เชิญค่ะ
เอฟซี แม่ผู้ใหญ่บ้านโตปลอมแล้วเปิดสำนักงาน แต่ว่าเราเปิดได้แสดงว่าเราเป็นโตจริงเยอะ
เออตัวจริงมันบ่
แต่เราเปิดว่าได้แสดงว่าเราเป็นโตปลอม
มันจะรอกับมันห้องวอวอวอตัวนั้นอันกดเกินนี่พอนึกว่าตำรวจสิ
แม่น้องไม่ได้อยู่นานนะเพราะว่าแม่น้องอย่าไปทำบุญ
จ้า
รู้อยู่แล้วว่าผ้าอยู่ไหนผ้าอยู่ร้านตัดผ้า แม่นุกโทรไปถามเขาแล้ว
เอาไปหันหลังเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะแม่แม่ถ่ายรูปอันไล่ไม่หนูกันเริ่มมันจะได้ตรงกัน
ได้ได้
อือหือ
เพราะว่ายานั่นยาน่ะมาน่ะมันไล่ชนกันสินะ
พี่น้อง หาแนวอยู่แนวกินมาฝากลูกชายรู้ว่าลูกชายบ่ไปใส่เนี่ย
อืมเพราะวันนี้ประชุม
แนว วันนี้ไปชูมไง
ประชุมงาน
ยอดบักกอกเก็บมาใหม่ๆพี่น้อง
ตัวอาจจะลดนิดนึงเพราะว่าเขาแต่งหน้าให้ศิลปินเพิ่งเสร็จจ้า
อืม ทอดปลาหมึกแต่ว่าต้องไปซื้อตำบักหุ่งมาเองนะมื้อนี้แม่หลองว่าได้ตำบักหุ่งมาให้
ว่ามีหนาตรงขามลานอยู่
ลาบเป็ด
อุ้ยเป็นตาแสบมาหลับเป็ดแม่
อืม
ลาบเป็ดด้วยจ้า
เดี๋ยวเออเดี๋ยวใครไป
ข้าวเหนียวแต่ว่านี่
ปลาหมึกนะคะ
อันนี้ลูกชายหน่องชอบนะจ๊ะ แต่บอกว่า เอฟ ซี อยากน้ำเด้อพรบ่มีเฮ็ดมาให้ลูกมันอยู่ในสวนมันได้ซ้ำนี่
ต้องจอง
ได้ได้ได้หาถุงเอามาหนีซีเอาจากของไว้กินถุงเดียว
ต้องพี่ออเดอร์
คิดเบิ้ง
โอ้ลูกไผ่อันน้องไผ่ที่ว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดเป็นบ่
ใช่อันนี้คือมันไม่ได้ทำขายมันมีแค่นี้
เอากดให้หน่อย กดแล้วไอ้ยังหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะฉันรู้แล้วว่าล็อกล็อกได้แล้วฉันรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะวันนี้แม่น้องเพิ่นกะเอาเนื้อกินแม่ลูกไส้เนาะทำลูกไส้ อันพวกอันถ้าถ้าลูกไส้ไปอยู่ไปคือสิบ่ได้กินพระเจ้า เพิ่นเห็นมาเรียบร้อยปลาหมึกแม่หน่องนี่ไข่นี่ปลาหมึกไข่ที่บิ๊กชอบที่บิ๊กชอบเพราะว่าบ้านเราไม่ทำกับข้าวเพราะว่าเวลาไม่ตรงกันนู่นนี่นั่นไม่ใช่ว่าเราไม่มีครัวแต่ละ
อันนี้จอตาใด ค่ะ อ่า จ้า
มันใส่เวลาใส่ชีวิตก็มันไม่ตรงกัน
มันไม่ตรงกัน อ่า
แล้วก็
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด ลาบเป็ดแม่หน่องทำเองเลยเป็ดแม่หน่องก็เลี้ยงเองค่ะ เลี้ยงเองทำเองนะคะแล้วก็
ข้าวเหนียวจ้า
ข้าวเหนียวจ้า
แล้วก็แถมด้วย อ่า อันนี้ของของชอบของบิ๊กเลยนะนี่
กล้วยฉาบแมนเอากินมาก
บิ๊กชอบ ใช่ บิ๊กชอบอันนี้ รู้ว่าพี่น้องกล้วยกล้วยมันได้เครือเดียวมันเห็ดได้หาถุง แม่น้องเอามาสี่ของไว้ถุงเดียวได้จ้า
อันเดี๋ยวจะ
เอฟซีอยากน้ำเด้อแม่นอยากกับว่าได้
สร้างจ้าสร้างจ้า
<laughs> สั่งกับว่าได้
มันจะซิมก่อนว่าผ่านบ่
ผ่านบอ
ถ้าบ่ผ่านนี่
ผ่านออยไหม
ผ่านอยอายุยืนไหม
หรือว่ากินแล้วมันมันจะปลอดภัยกับลูกไหมต้องแบบ เป็น คิว ซี ที่แบบว่าต้องตรวจสอบอ่า
คิวซี คิวซีกินจนมันนอๆขึ้นแล้วน้ำหนักโอ้นอๆขึ้นแล้วพัดอย่างขึ้นมามัดแน่นแต่เล็บก็จะสีกเนี่ย
แกได้ป่ะจ๊ะ เพิ่นละหาผ่าเพิ่นแม่นอกก็หาให้ที่แท้ทั่วไปลืมใบลาน
เรื่องเรื่องต้องหาผ้ามาอีกไหมนี่ค่ะอันนี้ของแม่หน่องทำนะคะเอ้ยคนในครอบครัว
น้องสาวพอสาคอนเห็ดน้องสาวแฟนทำแต่บิ๊กชอบ ลูกไส้มาก
เพราะตอนนั้นบิ๊กกินบิ๊กก็กิน
บิ๊กกิน
ของก็เกี่ยวหลายเลย่
ใช
เอาไปกินอร่อยมาก หอมสะอาดสดไม่อับนะคะ
ทำจากกล้วยหักมุกว่าเป็นกล้วยน้ำว้าด้วยค่ะนี่กล้วยหักมุกจ้า
อืม
กล้วยหักมุกนะพี่น้อง
อืมกรอบ กรอบ
เราเราต้องดูแลกันสองแม่
อืม
มีอย่างกับเบิ้งกันพี่น้อง ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันฮักแพงกันไว้พี่น้องเอ้ยคนเฮาเกิดมาหูจักกันถือว่า
แค่มือมือเสืออยู่บ่
เป็นพี่เป็นน้องใช่ ไม่รู้แต่วันเกิดเพราะฉะนั้นอะไรที่อร่อยอะไรที่เราคิดว่าเรารักกันเราก็
อืม ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะแม่หน่อง
นี่ฝากไว้ลูกชาย
สุขภาพแข็งแรงนะคะอายุยืนอายุมั่นขวัญยืนนะคะร่ำรวยร่ำรวยทำอะไรก็จับเป็นเงินเป็นทองไปเบิดบอกอีหยังก็ให้มันง่ายไปเบิดแล้วบ่แพงแม่หน่องแล้วไม่แม่หน่องไม่ใช่
ขอบคุณค่ะ
take care เฉพาะค่อยกับบิ๊กนะแม่ก็ take care ทุกคนที่อยากให้ take care
ใช่
มาแมนวะไอ้มันมันเป็นมันมีอันหนึ่งที่ อันเฮากับคำถามนะ
อ่ะ
ยายคนนี้น่ะเป็นอะไรทำไมต้องตามแม่นกตลอดไปเช็คประวัติก่อนค่ะหนูก่อนมาคอมเมนต์ค่ะ เขาก็ไปตะลุ่มกันแบบ
เขาไปตาลมมาพ้นวันไหว
คือบางทีอ่ะอยากให้อยากให้เบื้องแบบเพื่อเพื่อเพื่อเพลิดเพลิน
ค่ะ
บ่ต้องซีเรียสอีหยังหลายก็ได้แล้วหลายๆคนก็อยากให้แม่นกเป็นเหมือนแม่หน่องมันเป็นไม่ได้ค่ะ
มันคนละคนค่ะ
คนละเจนค่ะ
อ่า
เป็นไม่ได้ค่ะเพราะว่าอะไรแม่หน่องเราก็เกิดในยุคยุคของเรา ทุกคนไม่เหมือนกันค่ะนะคะให้ฟังดีนะคะทุกคนไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่